สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบูนสามวาวันนี้นะครับ พาท่านมาชม พระผงของหลวงพ่อเกษมนะครับ ในรูปแบบของสมเด็จนะครับ พิมพ์สมเด็จ พิมพ์เจ้าสัว พิมพ์พระรอดนะครับ แล้วก็พิมพ์พระอื่นๆอีกนะครับ ก็มี มากมายหลายรุ่น ตั้งแต่ยุคเก่ายันยุคใหม่เลยนะครับ ก็ไล่เรียงตามพศไปแล้วกันนะครับ ก็เริ่มจากพระรอดก่อนนะครับ พระรอดวัดศรีหมวดเกล้านะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับ หลายท่านอาจจะเคยพบเห็นแล้วก็ได้ว่าพระรอดศรีหมวดเกล้า เคยเห็นพระรอดองค์นี้ แต่ว่าไม่ทราบว่าเป็นของที่ไหนนะครับ ก็เลยขอเฉลยว่า เป็นของวัดศรีหมวดเกล้านะครับ คราวที่ออกเหรียญ สมเด็จพระสังฆราชป๋าเนี่ยนะครับ ก็รุ่นนี้ก็มีด้วยนะครับ ก็มีพระผงนี้ด้วย ก็คือปี 17 นะครับ แล้วก็มีสมเด็จพระสังฆราชป๋าเนี่ยอยู่ในพิธีพุทธาภิเษกด้วย รุ่นนี้มีเกจิอาจารย์หลายท่านนะครับ นอกจากหลวงพ่อเกษมเนี่ยร่วม พิธีพุทธาภิเษกแล้วเนี่ย ก็ยังมีหลวงปู่ศรีนะครับ วัดถ้ำเขาบุญนาค หลวงพ่อเมืองวัดท่าแหนหรือวัดท่าแหนเนี่ยนะครับ ครูบาวังวัดบ้านเด่นด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ น่าเสาะแสวงหามา บูชาขึ้นคอได้เลยนะครับ รุ่นนี้ได้ทั้งหลวงปู่ศรีด้วยครูบาวังด้วยนะครับ แล้วก็มีท่านอื่นๆอีกหลายท่านด้วย หลวงพ่อเกษมด้วยนะครับ รุ่นนี้ ถือว่าเป็นสุดยอดของพระผงเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าคนก็ไม่ค่อยทราบ แล้วก็ราคาก็ยังไม่สูงนะครับ บางทีอาจจะเจอฟลุกๆแบบไม่มีใครรู้จักเนี่ยท่านก็เก็บได้เลยนะครับ องค์นี้ก็เป็นองค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ต่อไปก็ยังเป็นพระรอดอีกนะครับ แต่เป็นพระรอดเนื้อกังใส เนี่ยมีหลายสีนะครับ มีสี ครับสีเดียวกันเนี่ยนะครับ สีฟ้า สีขาว เป็นเนื้อกังใสนะครับ เป็นดินที่นำดินมาจากอินเดียจากประเทศจีนนะครับ ที่เขาบอกว่าอยู่ ทำไมเรียกกังไสก็คือว่าดินเนี่ยมาจากเมืองกังไส นะครับ ก็เลยเรียกตามชื่อเมือง แล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยเหมือนกันนะครับ แต่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีคำว่า ถ้ามีคอตอเนี่ย19ก็ย่อมาจากคำว่าขตึกเชียงมั่นนะครับ ขตึกเชียงมั่นปี 19 อันเนี้ย ในหนังสือประวัติก็มี เด่นชัดนะครับ แต่ว่าจะมีอีกพิมพ์มีอีกองค์หนึ่งนะครับที่เป็น รูปของ ดอกบัวเนี่ยก็น่าจะเป็นของธนาคารกรุงเทพนะครับสาขาลำปาง ก็เรียกว่าใช้แม่พิมพ์เดียวกันแต่ด้านหลังเนี่ยใช้คนละพิมพ์นะครับ คือพระหลวงพ่อเกษมเนี่ยบางทีก็มีการขออาศัยแม่พิมพ์ นะครับด้านหน้าของรุ่นอื่นของนะครับมาทำเป็น แล้วก็มา ด้านหลังเนี่ย ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับแต่ว่าก็สร้างเรียกว่าอาจจะสร้างพิธีเดียวกันเลยก็ได้แต่ว่า ขอเข้าพิธีพุทธาภิเษกร่วมนะครับแล้วก็ขอใช้แม่พิมพ์ด้านหน้าอันเดียวกันนะครับอันนี้จำว่าเป็นของวัดขตึกไว้ก่อนแล้วกันนะครับ รุ่นนี้ด้านหลังก็จะมีคำเต็มก็มีนะครับที่พิมพ์เป็นวัดขตึกเชียงมั่นก็มีนะครับก็มีอยู่ หลายแบบด้วยกันด้านหลังนะครับก็ถือว่าเป็นพระรอดยุคเก่าของหลวงพ่อเกษมได้เลยนะครับ ปี 19นะครับ เรียกว่า เอามาขึ้นคอเนี่ยไม่อายใครคนก็ พระที่ไหน เรารู้เราทราบนะครับก็สามารถที่จะเก็บได้อย่างไม่แพงนะครับแล้วก็ ดู สวยดีนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังมีของวัดขตึกเนี่ยยังมีอีกนะครับ ของวัดขตึกเนี่ยยังมี พระผงชินราชนะครับซึ่งทำเหมือน กับเหรียญนะครับอันเนี้ย เป็นพิมพ์เดียวกับเหรียญนะครับ เรียกว่า แต่ว่า พิมพ์เดียวกันแต่แม่พิมพ์เนี่ยคนละอันกันนะครับอันนี้เป็นพระผงเนี่ยมีความหนานะครับเนี่ย มีความหนามีความนูน มีความลึกนะครับดูแล้วมีมิติทีเดียวนะครับเนี่ยส่องดูแล้วโอ้โหละเอียดยิบเลยนะครับองค์นี้ แล้วก็เป็นพระเนื้อผง ซึ่งใส่มวลสารต่างๆมากมายนะครับ คนจะชอบเล่นเหรียญแต่จริงๆแล้วเนี่ยพระผงเนี่ย มีมวลสารเนี่ยเยอะมากนะครับมวลสารที่เป็นมวลสารมงคลของหลวงพ่อเนี่ย ใส่ไว้อย่างมากมายนะครับซึ่งเหรียญเนี่ย ก็เป็นเนื้อโลหะบางครั้งก็ มีการจานแผ่นยันแล้วไปหลอมเป็นแผ่นแล้วถึงจะมาปั๊มเหรียญแต่ว่า ก็มีน้อยนะครับที่จะทำแบบนั้นส่วนใหญ่ก็ใช้ ปั๊มโลหะจากโรงงานเลยนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็ว จะไม่เหมือนผงนะครับผงเนี่ยดูด้านหลังเลยครับโอ้โห ละเอียดยิบเลยนะครับเป็นวโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่9นะครับ ได้เสด็จ ตัดลูกนิมิตนะครับเขาบอกเนี่ยมีจารึกไว้เลย เนี่ยเขาบอกว่า เสด็จทรงเสด็จนะครับตัดลูกนิมิตอุโบสถ นะครับแล้วก็มีวัดขตึกเชียงมั่น ปี 21นะครับเนี่ย21 ปี21นะครับ2521เนี่ยชัดเลยนะครับ แล้วก็บอกวัดขตึกเนี่ยนะครับวัดขตึกเชียงมั่น แกะละเอียดยิบเลยนะครับอำเภอเมือง แหมโฟกัสยังไม่ค่อยได้ นี่อำเภอเมืองลำปางนะครับเนี่ย นี่ฮะจังหวัดลำปาง ถือว่าเป็นพระผงที่ แกะละเอียดยิบเลยนะครับแม่พิมพ์เนี่ยสวยงามมาก องค์นี้หายากนะครับผม เพิ่งจะเคยพบเนี่ยนะครับแล้วก็มีพบเพียงองค์เดียวเท่านั้นเอง นะครับส่วนใหญ่ก็จะพบแต่เหรียญ องค์นี้ถือว่าเป็นของหายากนะครับ เป็นเนื้อ ผงแล้วเขาก็ลง เหมือนลงเคลือบเงาไว้ด้วย นะครับ นี่ก็เป็นของปี21นะครับเป็นพระผงปี21นอกจากนั้นก็ยังมีพระผงปี28นะครับอันนี้ก็คุณ น่าจะเป็นคุณทรงชัยสร้างนะครับแล้วก็ถวายให้วัดไตรมิตรด้วยถวาย ท่านสมเด็จธงชัยสมัยท่านเป็นมหาธงชัยอยู่นะครับ อันนี้จริงๆจะต้องมีปั๊มโค้ดนะครับด้านหลัง ต่อไปนะครับเป็นพระผง ปางประธานพร อันนี้ทางวัดไตรมิตรก็สร้างเช่นเดียวกันนะครับ หาทุน สร้างโบสถ์วัดแหลมแขนะครับถ้าจำไม่ผิด อันนี้ก็เป็นพระผงปางประธานพรหลวงพ่อเกษมนะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ ปี29นะครับสร้างจากผงวิเศษเนี่ย หลายประการด้วยกันนะครับมีผงหลวงพ่อแก้ว ผงหลวงพ่อวงวัดบ้านค่าย ผง หลวงพ่อภูวัดต้นสน ผง วัดหลวงปีชากูลผงสมเด็จเก่า มากมายนะครับผงว่านมงคล108ผง ไตรสรณคมผงปฐม อักษร ผง และผงพระเจ้าต่างๆเนี่ยนะครับผงวิเศษต่างๆผงวิเศษต่างๆที่ เป็นผงพุทธคุณเนี่ยนะครับที่มีผงตีนิสิงเหห้าประการด้วยกันนะครับ แล้วก็ มีเป็นพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็ยังมีการ ถวายหลวงพ่อเกษมเนี่ยปลุกเสกเดียวที่สุสานไตรลักษณ์ก่อนนะครับแล้วก็นำมาทำพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยอีกครั้งหนึ่ง นะครับโดยมีเกจิอาจารย์มาร่วมมากมายนะครับเช่นหลวงปู่บุตรดาหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสด้วยนะครับ หลวงพ่อเริ่มวัด จุกกระเชอ หลวงปู่สิมด้วยนะครับวัดถ้ำผาป่อง ครูบาชัยวงศาด้วยนะครับ ที่จังหวัดลำปางหรือเปล่าไม่ทราบนะลำพูนนะ แล้วก็หลวงพ่อม่น ด้วยนะครับวัดเนินตามากหลวงพ่ออุตมะหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองด้วยนะครับก็ เรียกว่าเกจิอาจารย์ดังๆในยุคนั้นเนี่ยมาร่วมพิธี อย่างครบถ้วนเลยนะครับหลวงพ่อเปิ่นด้วยนะครับ วัดบางพระด้วยแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยผสมมวลสารเนี่ยมากมายนะครับล้วนแต่เป็นมงคลทั้งสิ้น แล้วก็เป็นมีผงมงคลของหลวงพ่อเกษมด้วยนะครับ นับว่าเป็นรุ่นที่น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับตอนนี้ไม่ค่อยพบนะครับผมก็เจอ องค์เดียวเท่านั้นเองตั้งแต่สะสมหลวงพ่อเกษมมาเนี่ย แต่ถ้าตอนนี้ก็ราคาน่าจะหลักร้อยไปปลายหรือว่า มีบาง ศูนย์เนี่ยให้เช่าถึง หลักพันเลยเศษเลยนะครับ ก็เป็นพระผงที่น่า ขึ้นคอ ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ขนาดกระทัดรัดนะครับองค์เล็กเนี่ยเล็กเท่าวัดปากน้ำรุ่น 1 2 3 องค์ใหญ่นี่ก็เท่าวัดปากน้ำรุ่น 4นะครับถือว่าเป็นพระขนาดกระทัดรัดเวลาถ่ายลง หนังสือหรือแต่ก่อนเนี้ยโอ้โหนึกว่าองค์ใหญ่นะครับจริงๆองค์เล็กนิดเดียวเพราะว่าใส่ผงมงคลทั้งนั้นเลยนะครับเป็นสุดยอดผง อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับพระผงหลวงพ่อเกษมเนี่ยจริงๆเนี่ยน่าบูชามากเลยนะครับเพราะว่า สามารถที่จะใส่วัตถุมงคล ของหลวงพ่อเกษมเนี่ย ได้หลายอย่าง นะครับต่อไปก็เป็น ปี 30 นะครับมาลองชมปี 30 ดูบ้างนะครับ ปี 30 เนี่ยก็จะเป็น สมเด็จนะครับ จะเป็นสมเด็จหลังวัดดอนเต้านะครับหลวงพ่อเกษม องค์นี้นะครับหลวงพ่อเกษม สมเด็จวัดดอนเต้านะครับอ๋อเดี๋ยวเรียงไว้แล้ว <laughs> องค์นี้ก่อนนะครับ องค์ออกวัดไตรมิตรก่อน นะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นของวัดไตรมิตร ปี29นะครับ ท่านอาจจะไม่ทราบว่าพระผงรุ่นนี้หลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะครับ เจอบ่อยมากเลยนะครับในสนามเนี่ย คนก็ไม่ค่อยเก็บกันเพราะไม่ทราบว่า เป็นวัตถุมงคลที่หลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะครับมีสมเด็จ3ขนาดเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เรานึกว่ามี2ขนาดนะครับจริงๆมี3ขนาด ก็สร้างในโอกาสแซยิดของ พระวิสุทธาธิบดีนะครับเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรในขณะนั้นนะครับ ก็ได้สร้างวัตถุมงคลเนี้ยเพื่อฉลองแซยิดของเจ้าวาด วัดไตรมิตรในขณะนั้นนะครับพระรุ่นนี้เข้าใจว่า ท่านสมเด็จธงชัยนะครับสมัยนั้นเนี่ยได้เป็นผู้สร้าง ถวายหลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะครับ ทางวัดเนี่ยไตรมิตรสร้างแต่ว่าเจ้าคุณธงชัยหรือ สมเด็จธงชัยหรือ พระมหาธงชัยเนี่ย ท่านได้ ขอเมตตาจากหลวงพ่อเกษมเนี่ยปลุกเสกให้นะครับ เรียกว่าวัตถุมงคลรุ่นแซยิดของวัดไตรมิตร ของพระวิสุทธาธิบดีเจ้าวาดวัดไตรมิตรขณะนั้นเนี่ยหลวงพ่อเกษมเนี่ยได้เสกให้ทุกพิมพ์เลยนะครับมีทั้งเหรียญ มีทั้งพระผง มากมายหลายแบบหลายพิมพ์นะครับอันนี้ก็เลยนำให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทราบนะครับว่ารุ่นเนี้ยหลวงพ่อเกษมปลุกเสกนะครับ ต่อไปนะครับสมเด็จของวัดดอนเต้านะครับ สมเด็จวัดดอนเต้าเนี่ย หลวงพ่อเกษมก็ปลุกเสกอันนี้ชัดเจนเลยเพราะว่ามีรูปหลวงพ่อเกษมอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ เป็นแม่พิมพ์ที่สวยงามแล้วก็มีอัตลักษณ์ของหลวงพ่อเกษมคือรูปของหลวงพ่อเกษมอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้ ห้อยคอได้ มีอัตลักษณ์ของหลวงพ่อเกษมโชว์ได้เลยนะครับถ้าใครชื่นชอบนะครับ ที่จะมีรูปของหลวงพ่อเกษมอยู่ด้วยเนี่ย รุ่นนี้ก็ ชัดเจนนะครับสร้างปี 30 สร้าง 9,999 องค์นะครับ เขาบอกว่ามีมวลสารเก่าของวัดระฆัง วัดบางขุนพรหม วัดชนะสงคราม ข้าวก้นบาทและผงธูปของหลวงพ่อเกษมเนี่ย ผสมอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็มวลสารเก่าอีกมากมาย และว่ากันว่ามีผงทองคำเนี่ยผสมอยู่หนักถึง7บาทเลยนะครับ เรียกว่านำผงทองคำมาผสมในเนื้อพระ ประมาณ 10,000 องค์เนี่ยนะครับหรือ 9,999 เนี่ยผสมอยู่ในเนื้อพระด้วย สีพระเนี่ยออกเนื้อทางผงเกสรนะครับ แล้วก็ ออกสีน้ำตาลอมเหลืองนะครับ แล้วก็พระแท้เนี่ยสังเกตดูหลายองค์แล้วจะมีตุ่มๆอย่างเงี้ยนะครับ จะมีตุ่มๆอย่างเงี้ย ขึ้นตามองค์พระเนี่ยนะครับไม่ทราบว่าตุ่มนี้เป็นตุ่ม เกิดจากการปั๊มพระหรืออย่างไรเนี่ยนะครับก็ไม่เท่ากันนะครับบางองค์ก็มากบางองค์ก็น้อย แต่ว่าจะมีเม็ดตุ่มขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใดที่มีเม็ดอย่างนี้ขึ้นหรือว่าเป็นบล็อกแม่พิมพ์ก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบล็อกแม่พิมพ์เนี่ยทำไม ไม่เท่ากันนะครับบางองค์ก็มีบางองค์ก็ไม่มีนะครับ อาจจะเป็นได้นะครับ ว่าบล็อกแม่พิมพ์เขาเป็นอย่างนี้ เนื้อพระก็ดูเหมือนฉ่ำๆนะครับ แล้วก็เนี่ย มีหลวงพ่อเกษมอยู่ข้างหลังด้วย ก็เขียนว่าหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์ ประตูม้าลำปางนะครับ ข้างบนก็มีสัญลักษณ์เป็นศาลาหรืออย่างไรเนี่ยนะครับ รุ่นนี้ ได้รับความนิยมพอสมควรเลยนะครับ น่าจะราคาประมาณพันเศษๆนะครับ อันนี้ก็เป็นปี 30 นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยพบเห็นนะครับแต่ก่อนนี้ก็ให้เช่า องค์หลักร้อยแต่เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นหลักพันเลยนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะหาพบยากนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นสมเด็จ พิมพ์อรหังนะครับ สมเด็จอรหัง หลวงพ่อเกษมนะครับรุ่น วิสาขบูชาปี 35 นะครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่าสมเด็จอรหังเกตอุด้วยนะครับเห็นไหมมีเกตอุ ผสมข้าวก้นบาท ของหลวงพ่อนะครับแล้วก็มวลสารมงคลของหลวงพ่อมากมายนะครับ มี จีวรหลวงพ่อด้วยนะครับ แล้วก็วัตถุมงคลต่างๆจากหลวงพ่อให้มอบให้นะครับแล้วก็เขียนคำว่า ขอให้ท่านเป็นผู้โชคดี ขอให้ท่านจงเป็นผู้โชคดีอันนี้ก็เป็นพรของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ เหนือคำว่าหลวงพ่อเกษมเนี่ยจะมีเส้นเป็นทางยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ ของปลอมก็น่าจะยังไม่มีนะครับแต่ที่นิยมเนี่ยเขาจะมี ติดมวลสารที่เป็นจีวรเป็นริบบิ้นเป็นอะไรอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับแล้วก็มีตะกรุด ทองคำและเงิน จิ้ม ฝังอยู่ในเนื้อด้านฐานพระด้วยนะครับอันนี้แต่องค์นี้เป็นองค์ธรรมดานะครับไม่มีแต่ถ้าจะเป็นพิเศษเนี่ย เนื้อพิเศษก็จะมีตะกรุดทองคำ และเงินนะครับพร้อมติด เศษจีวรริบบิ้นอะไรของหลวงพ่อเนี่ยด้านหน้าด้วยนะครับเส้นเกศาด้วย ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็ใครชอบพระ ทรงสมเด็จเนี่ยแต่เป็นของหลวงพ่อเกษมก็ สะสมได้เลยนะครับองค์นี้ ต่อไปนะครับ เป็นพระผง พิมพ์เจ้าสัวนะครับรุ่นนี้ พระผงพิมพ์เจ้าสัวรุ่นนี้เนี่ยก็ ปั๊มโค้ดนะครับด้านหลัง บางอีมี เนื้อพิเศษก็จะมีพลอยแดงฝังอยู่ด้านหลังด้วยนะครับแล้วก็จะมี คำว่าลาภผลพูนทวี นะครับอันนี้เป็นโค้ดหมึกดำ แต่ อีกเนื้อหนึ่งก็จะมีพลอยแดงฝังด้วยก็เรียกว่ารุ่นเจ้าสัวลาภผลพูนทวีนะครับ รุ่นนี้ไม่ทราบมีเนื้อโลหะหรือเปล่านะครับแต่มีเห็นมีแต่เนื้อผง นะครับก็เลยนำให้เพื่อนๆได้ชมก็สร้างประมาณปี 35เนี่ยนะครับ สุดท้ายนะครับสุดท้ายของคลิปนี้ ก็คือ สมเด็จ อันนี้ทำได้สวยนะครับสมเด็จเนี่ย สมเด็จพิมพ์พระประธานนะครับ สร้างโดยกสท.สมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกกสท.เดี๋ยวนี้เขาเรียกกสทช.หรือเปล่าไม่ทราบนะครับ อันนี้กสท.น่าจะการสื่อสารแห่งประเทศไทยนะครับ16 ปีที่ระลึก16 ปีการสื่อสารแห่งประเทศไทยใช่หรือเปล่านะครับกสท.เนี่ย น่าจะใช่นะครับ แล้วก็มีตากสท.อยู่ด้านหลัง แล้วก็เขียนว่าเกษมเขมโกนะครับ เป็นพระผงพิมพ์สมเด็จเนื้อ สวยทีเดียวนะครับแล้วก็ปาง ประธาน พิมพ์ประธานนะครับ หน้าสะสมหน้าขึ้นคอได้เลยนะครับใครชอบพระสมเด็จเนี่ย ใช้รุ่นนี้ได้เลยนะครับขึ้นบูชารุ่นนี้ได้เลย ก็สร้างปี 37 นะครับสร้างปี 17 ก็ 30 ปีแล้วนะครับ เนื้อหาก็รู้สึกจะเซ็ตตัวพอสมควรนะครับ ผมดูเนื้อ แล้วผมว่าเขาก็ ใช้มวลสารเนี่ย สวยงามทีเดียวรูปพิมพ์ก็สวยงามนะครับ เนื้อก็ค่อนข้างจะ เซ็ตตัวคงที่แล้วราคาก็หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับรุ่นนี้ ยิ่งแต่ก่อนเนี่ยยิ่งถูกนะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มมีราคาขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ผมว่าทำได้สวยนะครับ ใครชอบพระพิมพ์สมเด็จเนี่ย แต่หลวงพ่อเกษมปลุกเสกเนี่ย อันนี้ก็ บูชารุ่นนี้ได้เลยนะครับ เนื้อหา ดีทีเดียวนะครับ เนื้อหาดีทีเดียว พิมพ์ทรงก็สวยงามนะครับ ด้านหลังก็มีคำว่าเกษมเขมโกชัดเจนว่าเป็นของหลวงพ่อเกษมนะครับ ครับวันนี้ก็พูดมาซะยืดยาว หวังว่าเพื่อนๆก็คงจะได้ชมนะครับ วัตถุมงคล เหล่านี้นะครับ เพื่อที่ได้เป็น แนวทางในการสะสมพระเครื่องของหลวงพ่อเกษมต่อไป นะครับ ตอนนี้เหรียญราคาสูงมากเลยนะครับ เหรียญที่ผมเคยแนะนำไปเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นหมดเลยนะครับ ผมว่า อีกทางเลือกหนึ่งนะครับ มาเช่าพระผงต่างๆเหล่านี้ ท่านอาจจะได้ของดีราคาไม่แพงไม่สูง แล้วก็ดีจริงๆ <coughs> ด้วยนะครับ วันนี้บุญสามวาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ วันหน้าก็พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ